สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีมีเอ่อเพื่อนบ้านนะคะส่งมาให้เราเป็นของเล่นให้น้องฟีลิก
Mach mal auf, Felix.
นะคะ
Komm hier, Felix.
นี่ค่ะ
Ja.
ส่งไปรษณีย์มาให้เรานะคะเป็นของเล่นค่ะ
Mhm.
โอ้ฟีลิกคุกดอก
Felix, ja. Voll geil.
นี่ค่ะ เป็นอะไรเนี่ยเออสำหรับฟีลิกนะคะ เป็นเลโก้โอ้เชิญ
Komm, wir bauen es auf, hä?
Gib Papa อ่ะ gib gib him
Ja, ja. Komm, Felix.
นี่นะคะ ให้ฟีลิกค่ะ นี่โอ้น่ารักจังเลย เพื่อนบ้านนะคะเขาที่เขารู้จักเรานะคะ แล้วเขาก็รู้ว่า เออ คุณสามีนะคะ มีลูกเพราะว่าเคยพา เคยพาน้องฟีลิกอะค่ะ ไปนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็ เออ
Oh, geil, Felix.
เขาผ่านมาพอดีนะคะ แล้วเขาก็ถามว่าอ้าวลูกคุณเหรออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเขา
Felix, komm.
<laughs> ฟีลิกชอบมากเลยนะคะ
Oh, geil.
เนี่ย เขาก็เลยเอาให้นะคะ เนี่ยส่งจดหมายมา ส่งไปรษณีย์ส่งเขาเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆนะคะเขาเอามาทิ้งไว้ที่บ้านนะคะ
Oh, geil.
แล้วก็ เห็นไหมคะ แล้วก็เขาก็เขียนชื่อเขาไว้นะคะ แบบน่ารักมากเลยค่ะ อุ้ยเป็นเลโก้รถนะคะ น้องฟิลิกชอบมากเลยค่ะ ว้าว คุกคุกดอก
Ja, ja. Aber da kann Spiele schämen. Das ist ja voll geil.
นี่นะคะเราก็แกะให้น้องเลยนะคะ เป็นเลโก้รถนะคะสำหรับเด็กผู้ชายนะคะ นี่นะคะเขาซื้อเป็นของขวัญให้นะคะ
Oh, guck mal.
นี่นะคะป้าป้าก็กำลังต่อให้เล่นนะคะ น้องฟิลิกชอบไหมลูก โอ้
Mhm.
ว้าว
Warte.
ว้าว
Moment. Mhm. Mhm.
<laughs>
Oh, geil. Mhm. Mhm. Aber wo das hier immer? Super da. Ja. Mhm.
น้องฟิลิกชอบใหญ่เลยนะคะเนี่ย น้อง Felix ชอบไหมลูก ว้าว
Oh, geil. Ach, nur sowas, der ist ich meine,
เป็นรถเนาะ
das immer.
เชิญอ่าโอ้ น้องชอบไหมลูก เออ น้องชอบเหรอลูกก็อ่ะ ลองเล่นดูสิ
Boah, ist das super.
คุกฟิลิกมาร์ค
Ja, ja. Und da machen wir es dann nachher wieder rein.
น้องฟิลิกลูกเนี่ย อันนี้ลูก ฟิลิก ฟิลิกลูก